สวัสดีครับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับเบนซ์เซ็นเตอร์สวัสดีพี่ๆสายนักลงทุน เอฟ ซี ของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านเลยนะผมตัวเน้นหน้าช่องอย่างเมื่อวานนะไม่ทำให้ผิดหวังบาก้าสวยจะจัดหวานเจี๊ยบกันไปเลยนะครับส่วนใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ทั้งชุดโครงการตัวเน้นตัว vip นะครับช่องทาง TikTok ปัดขวาเข้าไปได้เลยนะผมใต้รูปโปรไฟล์เดี๋ยวเบนซ์เซ็นเตอร์จะทิ้งช่องทางไว้ให้ส่วนเพจเพจเบนซ์เซ็นเตอร์ YouTube เบนซ์เซ็นเตอร์นะครับใต้คอมเมนต์มีช่องทางเข้ามาเป็นครอบครัวกับเบนซ์เซ็นเตอร์อยู่ย้ำกันตลอดเวลาย้ำกันอีกทีเข้ากลุ่มฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับหน้ากล้องก่อนหนึ่งคู่วันนี้เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดนะผมหน้ากล้องหนึ่งคู่วันนี้อยู่ที่ยูโรป้ารอบเพย์ออฟนัดแรกระหว่างลูลูโดโกเล็กนะครับจะเปิดรังรับมืออาแจกอัมสเตอร์ดัมทั้งสองทีมนับ Head to Head ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนทางด้านเจ้าบ้านอย่างลูโดโกเล็กห้านัดหลังสุดผลงานในลีกและในรายการยูฟ่าเป็นการชนะสี่นับและก็ แพ้มาหนึ่งเกมนับส่วนผลงานในบ้านรวมทุกรายการของลูโดโกเล็กยังไม่แพ้ใครมาเลยค่อนข้างที่จะตึงจัดๆเลยถ้าผลงานในบ้านส่วนทีมเยือนอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมตอนนี้พวกเขาหลังอันดับห้าในลีกฮอลแลนด์อยู่สองนัดในช่วงเปิดฤดูกาลยังไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะหนึ่งและก็เสมอหนึ่งกับวันนี้ภาษีทีมนะผมอาแจกยังไงต้องดูดีกว่าแน่นอนครับแต่นะผมมองข้ามลูโดโกเล็กในบ้านไม่ได้เลยกับกำแพงก่อนเกมเปิดมาให้อาแจกเป็นต่ออยู่ครึ่งเสาไฟวันนี้มองว่าภาษีในบ้านของลูโดโกเล็กค่อนข้างที่จะดีเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับให้เลือกเชียร์ทางลูโดโกเล็กไม่แพ้เป็นอย่างน้อยวันนี้นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ